นะคะที่กระท่อมละสังขารนะคะ มาตามแนวทางความฝันของพิทัศน์นะคะ ในโค้งสุดท้ายนะคะ
ขึ้นมา
ท่านผู้ชมเนาะที่แอดมิน มีเวลานะคะ ได้มาโค้งสุดท้ายในวันนี้นะคะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมือบานชมบานติงบานโดร
กับพิทัศน์นะคะท่านผู้ชม
อ่อยเอาอ่อยโชคอ่อยเรียบ เบิก โชคเบิกเรียบสมปัจจุปัจจัยสมลุยเธอหลังคากระตวมกระสินไฟกันเอาว่าทำมันอ้อยตุกแม่เสริมอปราดติเสน่ห์ อ้อยเตาเด้องวด
กลางให้หลวงปู่ดูเลยใช่ไหมคะนี่โค้งสุดท้ายนี่
ครับให้หลวงปู่เปิดโชคเปิดลาภเปิด
โอ้โห
หน้าที่การงานการค้าการขายธุรกิจ
ค่ะ
ไปเจริญหนึ่งเจ็ด
อืมเอาไปเทียบเลยเนาะ
หนึ่งเจ็ด สวัสดีครับมณี
ค่ะ
channel
ค่ะมา
มณี channel
มาทีหลัง <laughs> เมื่อกี้ก็มาถึงแล้วแหละแต่ว่า มาถึงหลังรถตู้ รถตู้มานานหรือยังเนาะ
ก็มาพร้อมกับพี่พงศักดิ์
จากกรุงเทพ
ครับ
พอดีหนูกินข้าวอยู่หิวข้าว
กลับเลยบอก
กลับแล้ว
พระอนุสาธุเราคนเจ้าสมปรับโชคปรับเรียบน้ำมุกละออเดอร์กเมตาคนเจ้าลบลูดูทูคนเจ้าสมเบิกโชคเบิกเรียบเบิกลิชโนด
โค้งสุดท้ายแล้วหลวงตา
โค้งสุดท้าย ก็ เอาตรงงวดก่อนเนาะพอดีบางคนเขาดูบ้างไม่ดูบ้าง
ค่ะ
ก็ เอฟ ซี ก็ไม่รู้หายไปไหนหมด ดูผมแค่ห้าร้อย น่าจะบวกสักศูนย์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 ไปอีกเหมือนหลวงปู่เขียนหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
เดี๋ยวเขา
ก็ฝันเห็นเจ้าเนาะฝันเห็นเจ้าช่วงนั้นก็ออกเลขลาวสี่แปด
ค่ะ
ฝันเห็นเจ้าว่ามาไหว้กระท่อมมาไหว้หลวงปู่ที่กระท่อมว่าจะไปโตชะโดไม่ได้ไปมาไหว้ที่หลวงปู่ที่กระท่อมแล้วก็ไป กระท่อมไม้พยูง พอดีวันนั้นไปจุดธูปได้หกสองสองก็ออกเลขลาวอีก
ลงช้าไปพี่ทัศน์
ครับ
เลยไม่ทันเลย
ไม่ทัน ก็น่าจะทันอยู่แต่เราลงตั้งแต่ หกโมง ใช่ไหมหกโมงห้าโมงลงห้าโมงผมเห็นห้าโมงวันนั้น
ค่ะ จ้ะ
ก็โค้งสุดท้ายฝันว่าลูกลูกเอาอติโยลาน โกเดอร์ติโยโอยโยลานเราโอโยลานหมออีกตัวม บอรถเบิร์กเมร ธรรมดายิงก็คือ ไปเอารถ ไปขับรถมาทำบุญพา ชาวบ้านหรือ ลูกศิษย์ลูกหาหรือญาติพี่น้องมาทำบุญ ผมก็ไป ขับรถมาแล้วก็เข้ามาไกลไม่มีข้างหน้า ทางโล่งเลยสะดวกขับมาแล้วก็มาจอดหน้ากองไฟตรงนี้ ก็มีชุดขาวมีพระมีโยมอยู่หน้ากองไฟผมฝันเห็นที่ไรฝันเห็นแต่กองไฟนั้นหลวงปู่น่าจะให้สร้างจริงๆครับ โอ้ลืมแล้ว <laughs> โอ้ลืมหมดแล้ว
รถลานอะไรนี่แหละ
ลาน ปูนเจ้าตะบอลาดมัวเธอบอลเธอเตียน ก็คือลูกหลานไปเอารถ
ไปเอารถมา
ที่บ้านมาพา ญาติพี่น้องมา
ทำบุญทำทาน
เธอบอลเธอเตียนก็คือทำบุญทำทานแล้วก็มาจอดตรงนี้
มาจอดตรงหน้ากองไฟเลยบอก
ครับหน้ากองไฟเลย
ก็หน้ากองไฟก็อยู่ตรงนี้แหละเนาะ
ครับ
แล้วก็ไก่ที่ว่าก็ไม่มี
ไม่มีไม่มีข้างหน้า
ไก่อยู่หน้าประตูซุ้มประตูอะเนาะ
ครับ รถเข้ามาได้สะดวกก็จอดไว้ข้างหน้า
อืม
แล้วอยู่ๆก็มี คือเขาเรียกโจรอะไรเรามีมีมีความดีแล้วก็มีความชั่วมาด้วย
ค่ะ
ก็มาถอดถอดเอาโช้คของปิกอัพ เอาเฉพาะน็อตไป แต่ผมดูในรถจริงๆไม่มีขโมยไปแต่
อืม
แต่เราไปตามได้คืน ก็เลยเอาทะเบียนรถทะเบียนรถสี่ห้า เจ็ดสี่ แต่ผมไม่ได้เขียนเอาพอดีฝันแล้วก็เตลิดไปทางหนึ่งก็คือช่วงวันพระ ผมเล่าย้อนนิดนึงเลยช่วงวันพระผมไม่ได้ไม่ได้คุยในนี้ ช่วงวันพระก็ฝันเห็นชุดขาวมานั่งสมาธิข้างหน้า แล้วผมก็ก่อไฟให้ปู่ แล้วก็มีเสียงอยู่เสียงหนึ่ง บอกว่า จังบานเล็กนะ ก็เสียงนั้นก็บอกว่า บูนมุยใบ ประมุยใบใบ
แปลด้วยพี่ทัศน์
<laughs> บูนมุยใบประมุยใบใบถ้าเป็นภาษาไทยก็คือ
เสียง
สี่ หนึ่ง สาม หก สามสาม
มีเสียง เสียงผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะพี่
เสียงชัดเจนผู้ชาย
พี่ทัศน์บอกว่า
อันนี้ฝันวันพระ
ค่ะ พี่ทัศน์
แต่ผมไม่ได้เขียนหมดผมจับมาเฉพาะข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ แต่พี่ทัศน์บอกว่ามีเสียงเสียงหนึ่ง
เสียงเสียงหนึ่งอยู่หน้ากองไฟนี่แหละแล้วก็มีชุดขาวเต็มไปหมดเลยอันนี้ผม
ถามว่าเนาะ
คือผมจำได้บ้างไม่ได้บ้าง
อืม มีเสียงเสียงหนึ่งถามว่าอยากได้เลขไหม
เสียงเสียงหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย
จังบานเลขค่ะ ก็คือจังอยากได้เลขไหม
อืม
ปกติผมนึกว่าเป็นเลขรหัสแต่คือรหัสนั้นจะเป็นหกสี่เนาะ หกสี่หกรหัสของ จุดตรงนี้
ค่ะ
ครับแต่แต่ชุดก่อนมาชุดหลังว่า บูนมุยใบ ประมุยใบใบ
อืม
ก็คือหก ไอหนึ่งไอสี่หนึ่งสามหกสามสาม แล้วก็มาเมื่อคืนอันนี้เมื่อคืนผมเล่าย้อนมาเมื่อกี้ หลวงปู่นี่หลวงปู่ชัดเจน บอกผมเลยว่าตโยลานปรับบองปรับโอนหมดเธอบอล อันนี้เริ่มเริ่มคิดได้แล้ว
อืม
เริ่มนึกได้แล้วตโยลานปรับบองปรับโอนหมดเธอบอลเด้อเธอบอลเธอเตียนเธอซีรัวซีเมียนบ้าน ก็ขับรถมาไก่ไม่มีผมก็ขับรถตัวเองมาจอดตรงนี้ก็มีโจรไปขโมย ถ้าภาษาบ้านเราก็คือโชค ไปเอาเฉพาะสลัก สองสองสลักเอาออก แล้วรถก็ขับไปได้แต่ปกติถ้าเอาโชคออกมันจะแข็งมันอยู่แต่แหนบเนาะ อันนี้ในฝั่งฝันขับไปได้
ค่ะ
ก็เลยเอาทะเบียนรถทะเบียนรถ สี่ สี่ เอ้ย สี่ห้าเจ็ดสี่ แต่ผมไม่เขียนผมจะคัดไว้ ให้แบบนี้ เมื่อคืนในเมื่อคืน
อันนี้เมื่อคืน
แล้วก็หกสามสามก็มาร่วมด้วย ครับ สี่หนึ่งสามผมไม่เขียน
ไม่เขียน
ครับ
ไอ้ที่ที่เสียงบอกว่า
ที่เสียงบอกผมเอาเฉพาะข้างหลัง
อืม
ครับ
ที่เสียงถามว่าอยากได้เลขไหม
ครับ ผมไม่เขียน
ทำไมพี่ทัศน์ไม่เอาอ่ะ
ไม่เขียนครับ
ทำไมไม่เขียนอ่ะเดี๋ยวมัน
ถ้าถ้าพูดจริงๆ สี่หนึ่งสามก็คือสี่เจ็ด
อืม
ครับเลขหนึ่งจะเป็น เลขเจ็ด ก็เลยเอาตัวนี้ ตัวเดิมๆเยอะครับ
ถ้าเขียนไปมันจะเยอะอย่างเงี้ยบอก
แล้วก็ สี่ สี่ เล็กๆอันนี้อาจจะมองเห็น
ค่ะ
คือทะเบียนสี่ห้าเจ็ดสี่ผมคัดสามตัวแล้วก็มาจับสี่สี่เพราะสี่หน้าสี่หลัง
อืม
ครับผมก็เลยเอาแบบนี้ถ้าเราไปเขียนตามความฝันเลขเต็มกระดาษ
อืม
ครับมันมีหนึ่งสี่หนึ่งสามมันมี โอ้เยอะ
ค่ะ
ก็เลยเอาเฉพาะแค่นี้ในโค้งสุดท้ายหกสามสาม
หกสามสาม
ห้าสี่เจ็ดแล้วก็สี่สี่จุดๆครับ
ค่ะ แล้วอันเก่าอ่ะพี่ทัศน์
อันเก่าก็คือ
อันรอบแรก อันรอบแรก
นี่ต่องวด
เอาต่องวดเก้าสี่แปด
เก้าสี่แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดสี่ก็ตัวเดียวกัน
ค่ะ
ครับขึ้นลงแบบนี้ถ้าข้างหลังมันจะมี หกสามสาม หกสามสามก็เหมือน ตัวนี้
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับ ตัวนี้
อืม
แล้วก็หนึ่งเจ็ด
เอามาดูมาดู
หนึ่งเจ็ดก็คือสี่เจ็ด
ค่ะ
ก็คือตัวนี้
ค่ะ โอ้เนาะ
ครับ
มันก็มีครบทุกตัวเลยเนาะ
มีครบทุกตัวผมเลยไม่เขียนสี่หนึ่งสาม
อืม ค่ะ
ครับ
พอให้ เอฟ ซี แปลเอาเนาะว่าสี่เออ
เดี๋ยวจะไม่ไม่อย่างนั้นไม่เห็น
ไอ เจ็ดกับหนึ่งเนาะ
ครับ
เจ็ดกับหนึ่งมันมันตัวเดียวกันมันแทนกันได้นะคะ เอฟ ซี
อันนี้ก็ หก หกสามสามถ้าเรามองอีกอย่างหนึ่งก็คือเก้าแปด
ค่ะ
เหมือนกัน ครับ ก็ประมาณนี้ ในความฝันฝันเมื่อคืน หลวงปู่ให้ขับรถมาทำบุญที่หน้ากองไฟ แล้วก็เสียงบอกเมื่อวันพระก็คือ หนึ่งเอ้ยสี่หนึ่งสามหกสามสามผมก็คัดมาเฉพาะข้างหลัง
ค่ะ
สี่หนึ่งสามก็คือสี่เจ็ด
ค่ะ
ครับ ประมาณนี้
ประมาณนี้นะคะ
หนึ่งเจ็ดก็มีแล้ว สี่เจ็ดก็มีแล้วถ้ารูดสี่ห้าสี่เจ็ดสี่